มาต่อ Machinarium นะครับ เออ ไม่ให้ด้วย เชี่ย <coughs> โอ้โห ทำไมมันยากจังวะ ที่เงียบนี่คือกำลังจดจ่อ ได้ยินว่าต้องชนะ5 รอบ ไอ้บ้า โคตรมั่ว1 2 3 <laughs> เอ้ย บ้า 1 2 3อ้าวเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย ไม่เอาไม่เล่น อะไรอีกวะ จิบ แพ้เลย <laughs> เนี่ย มันต้องใช้5อัน <coughs> ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ครบแล้ว ทีนี้ ไม่เอา สมกันไม่ได้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อี แย่ ได้แมลงวัน ให้ เฮ้ย แต่ไม่รู้เสียงตรงนี้จะโดนจัดตัดออกไปหรือเปล่า ไม่ได้ มันต้องยังไงต่อ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ก็ต้องไปหากองให้มัน เดี๋ยวลองเดินเดินไปดูแล้วกัน โอ้ นี่มันทางที่เราเข้ามา แล้วลื่นท่าไหนถึงลงไปไกลถึงนู่นเลยวะ เอ้ขึ้นไปดู <coughs> ไม่ค่อยอยากเปิดเฉลย แต่ก็อยากเปิดเฉลย เพราะเกมมัน ค่อนข้าง เขาเรียกอะไร มันเสียเวลาในการเล่น โอ้ <coughs> เริ่มยากแล้ว อันนี้อะไร อ๋อ แล้วก็ นี่ใช่ไหม หมุนดิ เอ๊ะ หมุนแล้วได้อะไร โอ้ เดี๋ยวนะต้องหาอะไรเพิ่ม อันนี้อะไรแบตเตอรี่ ใช้เงินด้วย เย็ด โคตรเทพ อะไรอะ ให้เติมน้ำให้เหรอ เดี๋ยว คือจะให้เดินมาตรงน้ำอะ ไม่เข้าใจ เดี๋ยว ผมว่ามันเริ่มเสียเวลาแล้วขอเวลาสักครู่เดี๋ยวไปดูเฉลยเอาแล้วกัน โอเคกลับมาที่บาร์นะครับ ผมเปิดเฉลยควบคู่ไปแล้ว ก็ เราต้อง เอาแมลงวันนี่ ปล่อยใส่บาร์เทนเดอร์ แล้วเราก็หยิบ ถังน้ำมันออกไป <coughs> ทีนี้มือกองก็จะได้มีกองตีแล้ว เก็บได้ปะวะ เก็บได้ด้วย เอามาทำไมก็ไม่รู้ ทีนี้ยังไงต่อ เฮ้ย อ่านถึงไหนแล้ววะ Keep the bolt โอเค กลับไปที่ Town Square ข้างบน <coughs> Walk over the lamp post and open control panel. แล้วก็ขึ้นนี่ไปอีกเหรอ Continue follow the stack lamp open control panel. เดี๋ยวนะ <laughs> โคตรตลก อ๋อ อยู่นี่ ชิบหาย puzzle อีกแล้ว เอิม <laughs> ให้ทำอะไรวะ คือต้องอิงจากเส้นหรือเปล่า ไม่ได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ เอาชิบหาย ก็ดี ทีนี้เลยง่ายเลยหรือเปล่า ยังไงวะ ชิบหาย นี่เหรอ อะไรวะ อ๋อ มันไม่ใช่อันนี้อะดิ <coughs> แล้วมันมีอันไหนอีกวะ นี่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ อ๋อเราต้องไม่เอามาจากนกฮูกด้วย อ่ะ <coughs> เราต้อง อ๋อ รู้แล้ว มันมีระบบฟิสิกส์ด้วยเหรอวะเกมนี้ เออ เออ รู้สึกว่าเราจะ พลาดอะไรไป อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว นี่ แล้วเราก็ พันนะพันกันรั้ว จากนั้นเราก็เปิด ไฟ นะ ทีนี้รั้วมันจะมีไฟฟ้าไปทั่วแล้ว แล้วเราก็ขึ้นไปจับแมว โดนแน่ แต่เอาแมวไปทำอะไรวะ <laughs> เรียบร้อย แล้วก็ นี่ใช่ไหม <laughs> แมวบ้องไปแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย <laughs> แม่งกินแมวเฉย ทีนี้ ถ้าจำไม่ผิด ให้กลับไปที่พวกวงนักดนตรี รู้สึก part นี้แม่งยาวชิบหาย และน่าจะเป็น part ที่โดนตัดเพลงออกเยอะอีก part หนึ่ง เพราะเพลง background ที่ บางคนน่ะจะเข้ามาทันก็คือได้ยินเสียงอยู่เนี่ย มันจะมี copyright มีลิขสิทธิ์ ซึ่ง YouTube มันเทพขนาดที่ว่า มัน เหมือนกับว่ามัน process มันประมวลผลได้ว่าเพลงที่มีอยู่ในคลิปเนี่ย มีลิขสิทธิ์ มันก็จะขึ้นว่าคุณไม่สามารถ ใส่โฆษณาในคลิปนี้ได้ ถ้าอยากใส่คุณต้อง ลบเพลงทิ้ง ก็คือสามารถเลือกลบเพลง ในคลิปเราได้ YouTube มันจัดการให้นะครับ นี่แล้วก็นั่นแหละ นี่ ตอนแรกเป่าไม่ออกเพราะว่ามีหนูอยู่ข้างใน เออ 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 เอามาแค่นี้เหรอ ยังไม่กี่นาทีเลยเนี่ย ไอเราก็ไม่ได้ดู อ่ะทีนี้ ให้หมุนไปที่ โอ้โห เวนเอ้ย เลข อะไรนะ7อ๋อมันมีโน้ตเต็มไปหมด นี่ไง คือเราต้องมั่วเอา โอ้โหอ๋อมันมีเวลากลางคืนเวลา อะไรเต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเริ่มยาวแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอตัด part ตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้า แล้วเดี๋ยว ต่อกัน part หน้านะครับ ผมก็มึนๆแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับผม